สวัสดีค่ะ หัวใจตลอกกับกับพ่อนอน้อยพ่อสอนว่าโออีหลีน้องนี่ยังอ่อนสู่สีสอนแฟนน้องบ่มีไผมาสองสางทางหักความนางมาโลดเด้อพี่อย่าลมลวงลอให้หลงว่าจีกันหักอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ ป้าแดนเซอร์ ลาฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่ จองเอาคู่มาใจ และพวกเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมาขนิ่งสู่และผู้สิสู้ บ่มี จอยเออ อย่าย้อนฟอนซอยกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยนะคะอย่าย้อนฟอนซอยกันในรอบนี้เด้อค่ะ ครบคนวะนี่ เอาแดนเซอร์ไปใส่หัวหนึ่ง เฮ้เฮ้เจ้าพี่น้องเจ้า โอ้ยเด้อชายฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทร์ฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทร์หัวใจนางลำพันทำฮีย้อนสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแตะฟ้าแหล่ๆแม่เบื่อละลมหัวดอกอมน้องที่จมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองมักหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองไว้มาเด้อคุณพี่น้องบ่ตีดอกอายเข้าใจเจ้าหักนางเล่นรูปร่างกำลังพังไม่เดินเล่นรูปร่างกำลังพังไม่เดินสาวสำน้อยลำเพิ่นเอินหาแฟนซ้อน ย้อนความหักละลายเป็นสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะปอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกลางกอจะปอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกลางกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังงงยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแปงแสงหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพู ยืนค่อยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนค่อย สู่แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ่างว่างลงต้องต่อยตีถ้าแต่พี่ผู้ประทันก็เห็นใจสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจังไว้ไปขอแอนแฟนเบิงจับจังไว้ไปขอแอนแฟนเบิงก็ยังว่าใจตั้งเลิงยามเถินมานอนเกี่ยวขอซ้อนเกี่ยวขอซ้อนก็ยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเดินมาเบิงใจสาวน้อย I love you ไผโบสิว่าโอใจ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละคู่คองไปสิจับสิจองสิมองสิมากอีนางน้อยใจสมอยก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่นกมันก็ยังมีคู่เขาคู่ละกันคู่ยามสาวคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ สิเป็นผู้จึงได้เด้ ใจเก๋หนดนน้อยใจเก๋หนดนน้อยหัวใจสาวสำน้อยก็มาต่อยบอกเคยถ้าในเว้ยที่ใจหักมาหาประตูใจรกผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเอ้ยน้อยเอ็นจอยเออ
อืม ท่าเดียวจบเพลง
เชิบเชิบ
เนี่ย
เสียงปรบมือสวดๆค่ะ
โอ้เดนเซอร์
สวีดาสวัสดีบ่พ่อแม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ
จ้า
อีหลาขอแนะนำตัวซะก่อนเด้อค่ะน้องอุ๋งอิงมนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
จ้า มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
เดี๋ยวผู้นี้ผู้ใดก่อน
ชินฉี สิ้นฉี เป่าซื้อเต็มว่าได้ไอ้บอกแม่ไอ้ว่าไอ้ว่าสิไม่เป็นพระเอกว่าสัน
เอาคือว่าจังสัน
กูมาหอดแต่เรียกทั้งบักต้องแงงนัดอยู่ในนมนี่แม่ อืม
เดี๋ยว
อืม
อันขอถามเนี่ย
ถามว่าจังไดล่ะ
สะดือนี่เฮ็ดมาจากไสคือสีดำแท้
มันบ่ได้เฮ็ดจังบ่ได้ล่างตั้งแต่เกิดพุ่นน่ะ
นี่เฉพาะล่ะมันได้กินมาเนาะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาละกินอันกินนั่นเว่าอยู่เดียวนี้แดนเซอร์มาแต่ใส่กับวงอิงมั้งหันเนี่ย
โอ้ยกะทีมงานนี่ล่ะมุนดุยปุยนี่ล่ะ
อาทีมงานเตี่ยทีมงานมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ท่าเต้นเนี่ยสุดยอดแต่พี่น้องท่าเดียวจนจบเพลงอืมจนไอ้เต้นบ่ได้ไอ้จะเต้นน้ำใดจังวะอืมสุดยอดอีหลียังมาที่ละ
แมน เดี๋ยวผู้ใดหาเจ้าใส่สุดนี่ฮะ
อืมสุดนะหามาเองบอกต้องนั่นบ้าวเอกเพิ่นเอามาให้
อีหยังบักต้อง
นี่เดี๋ยวบักต้องเนี่ยคือนมเนี่ย
เดี๋ยว
อันบักต้องกับบักต้องบักบักต้องธรรมดาที่บักต้องเฮิมเต็มเสียกูอยู่เนี่ยอุ้งอี มึงเนี่ย
เจ้าเด้อบานนี้เด้อ
นั่น บักต้องอีหลียังวะ
ผู้ใดอยากได้ของดีน้ำเรามาเอาเด้อค่ะ
นี่ละเปิดประมูลที่ยี่สิบประกล้าเปิดไลฟ์เดี๋ยวก็ซ้ำเบิดแต่ละ
โอ้เป็นตามีคนนั่นกินบ่เนาะบานนี้
เอากินนี่ละเดี๋ยวจักหน่อยกลับไปกอกไว้กับปูนนั่นละจักหน่อยหิวมากก็สิกินนั่นละ
คือว่าจังสัน
ไปปะเนี่ย
เอาไปต่อ กันค่ะว่ามันมวนต่อค่ะ
มวนต่อปะเนี่ย อืม อัง
โอ้ เพลงหยังบัดนี้เพลงหยังอะ
นี่ละเพลงนี่ละ เพลงหยังเนี่ย
ตามหาแดนเซอร์มุนอุ้ยปุยเด้อมาให้ครบทีมในเด้อจ้าเด้อ มันนี่ฮอลำเลือกหยังเนาะ
จากหาหกเรื่องพระเดชอุ้งอิงมาธรรม้ดาเด้อมือเนี่ยสอดจากจังปัง
โอ แม่นบ่ มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตา มองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เดนอ คือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส่ ขอเสียงคนโสดทางไลฟ์สดนะคะ มาเด้อแดนเซอร์เด้อ มาอีกแล้วท่านี่มาอีกแล้วเจกด
<laughs> นี่แหละท่านี่แหละ จังหวะเออเต้นน้ำได้นี่แหละเอ้า
ก่อนเด้อแม่เด้อ
อืม
สาดส่องสายตาจนแขนขาละลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นเหงื่อสัตว์กระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไปล้นสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือบ่แต่คนเคยให้ แรงใจ ฟอนพี่น้องฟอน ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 เอาสะบันอยู่เรื่องงาน วันคิงไอ้โพสิ่งใจซองมาหาวาสนาเฮาน้องนกสำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงอพ่อสำนีหน้ากะพ่อสำนีก็เลยลมหักนะ แต่บ่เป็นยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยห้ามหอนบ่คือตนอากไอจังมากไอจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขาแดนเซอร์จ้า อยากเศร้าลำขึ้นเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห่งไหวบ่นอใจคือมาดอน้ำตาไหลผู้บ่ลำ บ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยได้อยู่ให้คืนมาอยู่ แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บ่หวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเปียสีสะเกตบ้านน้องบ่หังมาไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกาสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิกนเขียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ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  หาพี่น้องไปฟ้อนน้ำกันสะก่อนนะคะเด้อออกพรรษาน้ำตาล้นค่ะ ต้น